ที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือในปัจจุบันคนไข้ที่มาที่คลินิกเนี่ยเราจะพบว่าหลายคนที่จะมีภาวะเหนื่อยอ่อนเพลียแล้วก็เรื้อรังตอนเช้าไม่อยากตื่นเหมือนกับแบตเตอรี่หมดตอนบ่ายก็จะง่วงนอนทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานความคิดความอ่านความสร้างสรรค์เนี่ยลดน้อยลง พบว่าคนไข้หลายคนเนี่ยเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราจะพบว่าเป็นภาวะของต่อมหมวกไตอ่อนล้าซึ่งที่ของคลินิกของเรามีการรักษาด้วยการให้อาหารเสริมทางน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ฟื้นฟูต่อมหมวกไตทำให้เขาฟื้นฟูชีวิตมีคุณค่ามีการสร้างสรรค์กลับมาเป็นปกติได้ นับว่าเป็นการเจ็บป่วยที่ในวงการแพทย์ เดิมเนี่ยเราไม่ค่อยได้นึกถึงภาวะอย่างนี้ซึ่งความจริงแล้วภาวะนี้พบได้บ่อยโดยเฉพาะในสังคมที่มีการยุ่งเหยิงและก็มีการแข่งแย่งกันในปัจจุบัน